วันนี้พวกเรามาโผล่กันที่ไหนแล้วเนี่ย อืมทำไมเงยหน้ากันหมดเลยอะเอ๊ะ โอ้โห
อืม
โอ้โห glowstone เพียบเลย ไหนดูดิ พีพีองยีทิพย์ทำไมทุกคนใส่เสื้อหลากสีกันขนาดนี้คืออะไร
เอ๊ะ
พี่ดูตัวเองด้วยพี่ก็สีสี
เฮ้ย เขียวเลิศ
พี่พี่สีสีได้สีหนูสีหนูสีหนู
ฮะ อ๋อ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 เออพี่สีแดงสีแดงโอเค
โอ้หนูสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
อ้าวดูสิเหลือเองแหละ
ไม่ใช่แล้วพี่เขียว
เอาไว้
<laughs>
<laughs>
ทำไมแบบนั้น
โอเค
ไม่ขัดด้วยนะไม่ขัด
ไม่เห็น
ไม่มีใครขัดด้วยโอ้ยมีพายฟักทองสมกับฮาโลวีนเหลือเกินนะ
กันเองด้วยนะ
แล้วก็เป็นคล้ายๆกับอีเตอร์ อีเตอร์เพชรพี่ภาษาไทย ทุกคนแล้วยังไงต่อหยิบของกันเสร็จยัง เฮ้ย
อ่ะ
โอ้โห เราเพิ่งพูดกันอยู่เมื่อกี้
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ทำไมมันว้ามาอยู่ตรงนี้
อ้าว
นี่พี่สีเขียวพี่ต้องสีเขียวแน่ๆเลย
สิพี่
โอ้หนูเกิดเตียงเหลืองก็ต้องเหลืองแล้วแหละแล้วพี่ทางยาวๆนี่มันอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่พี่ว่าเป็นผิดปกติละ พี่พีสีฟ้าทำไมเตียงน้ำเงิน
เรา
อุ้ย
โอ้โหดู
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อมันก็เนียนๆได้อยู่
โอ้โห
โอเค สีเดียวๆกันได้อยู่ งั้นพี่ว่าเราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้กันแล้วแหละ อันดับแรกเราต้องลองฆ่าพีพีดูพี่ว่า
เดี๋ยว
อ๋ออ๋อไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
อ๋อไม่ใช่ โอเค พี่ว่าต้องขุดแล้วล่ะ พี่เห็นสีแดงๆแล้วใจคอพี่ไม่ค่อยดีด้วยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต่างอะไรกันหรอกนะ
โอเคเอาก่อนเลย เอาเลยเธอ
โอเค
สีเธออะแดงอะเอาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
เหมือนพี่จะรอด เหมือนพี่จะรอด
โอ้โอ้อ้าวโห
นั่นไงดีใจด้วยพี่
โอ้ โหรอด
โอ้โห โห โห โห
อ่าพอดีเป็นคนหน้าตาดีเกินไปฟ้าเลยผ่า
โห
ช่วยเออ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 
เฮ้ยรอดว่ะ เฮ้ย รอดว่ะ เฮ้ยวางน้ำรอดว่ะ
เฮ้ย
คนเป็นเทพ
ผมประกันชีวิตได้มากกว่าเดิมแล้ว
อึ๊บ อันนี้คืออะไร อุ้ย อันนี้อะไร
อ้อ
โอ้
อ่ะ ฮึบ อันนี้คืออะไร โอ้โห บล็อก ถ้าเกิดว่ามีบล็อก drop ก็คือ วางให้หมดนะคะ
โอ้
วางให้หมดนะคะ
อุ้ยแก๊สแก๊สแก๊ส หนูไม่ได้ทำร้ายมันออกมาเอง
หนูนั่นแหละ เปิดให้มันมาทำร้ายเพื่อน โอ้โห
ไม่ไม่เอ๊ะ
โอ้โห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  เออ รอด
อุ้ยมีคนได้เพชรแหวะอยู่
โอเค อ่ะ คราวนี้พี่จะต้องวางสีเหลืองให้หมดก่อน อุ๊ย ใครทำระเบิดโอ้ได้ระเบิด
โอ้ยยิงใครโดน
อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห
ใครโดนแก๊สยิงอ่ะ
โอ้โห ไม่รู้อ่ะ แก๊สอยู่ไหนดีวะ พี่ยังไม่เห็นแก๊สเลยเนี่ย
ขางๆหนูเนี่ย
อยู่นู่นหมดเล้ยค่ะ
ข้างๆหนูเนี่ยด้วย ฮึบ
แต่ว่ามันไม่ได้ยิงหนูเนี่ยสิ
ฮึบ อึบ อุ้ย
เอ้าแล้วมันยิงใครโอ้ผมเห็นแม่นเลย
ฮึบจุดจุดอ้า อึบ อืดโอเค
อ่ะอ่ะเรียบร้อย
อ้าว
กินน้ำ กินน้ำ
หนูฆ่าให้เรียบร้อยแล้วพี่ต้องห่วง
โอ้ยเก่งมาก
อ้าวพี่แม่หาเพชรเลย
ฮึบ ฮึบ โอเค ทุกคน ไปต่อ ไปต่อแล้ว โอ้ย ไปต่อแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ ทำไมทางมัน ทำไมทางมันขาด โอ้โห ไม่ขาดแล้ว ไม่ขาดแล้ว จะไปยังไงวะเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย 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 อุ้ย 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 ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ผมไม่รู้จะเอาไง
อุ้ย อุ้ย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 ซอมบี้ซอมบี้เออเออซอมบี้
ขอบคุณที่เก็บของผมครับ
พี่เหรอ
ใช่
ชิบหายแล้วพี่จะไปยังไงวะเนี่ยฮืดดึงเออได้แล้วพี่มาแล้วทุกคนเราต้องกระโดดลงเอ่อเยลลี่ดึงดึงสีเขียวน่ะนะโอ้ไปไงวะเนี่ย
โอ้ไม่นะพี่ลาก่อน
โอเคพี่ถึงบอกไงว่าเราต้องมีบล็อกเยอะๆเราไว้ต่อทางได้ เออพี่
ขอร้องแล้วนะ อิสลาม
อิสลามอิสลาม
ขอร้องเลยนะแกเหรอ
อิสลามอิสลามใช้คำว่าอิสลาม และใช้ไม้ต่อกับใช้ไม้ต่อกับลาวาด้วยโคตรเท่
ไปไปไป
ทำไมได้กล่องแดงเพียบเลยโอ๊ย
ไปขึ้นข้างบนกันเถอะเราคนเรา
ได้กล่องแดงเพียบนี่คืออะไร drop ใช่ไหมที่ drop ออกมาใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ย
โห ได้อยู่นะเนี่ยเสื้ออะไรก็ไม่รู้ใส่ไปก่อนมันเรืองแสงได้ <laughs> ไปไกลแล้วไปแล้วไปแล้ววู้ฮู้ไปแล้ววู้ฮู้ไม่น่าไปแล้วเจอซอมบี้ซอมบี้น้ำ อยู่ในน้ำมันคือซอมบี้โอเค
โอ๊ย มีข้างล่างด้วย
เออ โอ้ยทุกคนมันน่ากลัวมากเลยอะ
ขนาดเลยเหรอพี่
ขั้นนั้นเลย ขั้นนั้นแหละ
โอ้
อันนั้นแหละ
ทุกคนขั้นนั้นแหละพี่พี่พี่ต้องมากับสีเหลืองนะแต่พี่ยังไม่เห็นวี่แววของสีเหลืองเลยตอนเนี้ย <laughs> พี่ต้องมากับเหลืองนะแต่พี่ยังไม่เห็นวี่แววของเหลืองเขาเอ๊ะของเหลืองเดินมากับพี่เลยทำไม
โอ้ ไม่เอานะ
ทำไมเหลืองไปไหนก็ไม่รู้ในตอนนี้ โอ๊ย
โอ้
หนูอยู่ไกลแล้วหนูก็ไม่รู้ว่ากลับไปต้องไปเดินไกลขนาดไหน
เหลืองนะ
สุดยอดเลยตั้งแต่ตรงนั้นแหละ
พี่ไปถึงเหลืองอะนะ
หนูเนี่ยนะพี่
เหลืองไม่ได้ไปทางเหลืองนะพี่รู้สึกเหลืองคือทิพย์ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
ใช่ไหม
หนูกลับมาเกิดใหม่ในที่ที่ห่างไกลออกไป
โอเค อึบอึบเอาดิครับก็เอาดิครับก็เอาดิครับ
มีเตียงก็ใช้เตียงให้เป็นประโยชน์นะคนเรา
ก็ ก็เอาก็เอา
ไม่เตรียมมันไม่ได้ประโยชน์เลย
ไม่มีฉันไม่มีดอกเตียงเลย โอ๊ย
เออโชคดีแล้วกันหนูโดนดรอปเตียงอะดิ
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยโอ้โหติดติดใยแมงมุมใยแมงมุม
โอ๊ย อ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ลาก่อนลูกไปเร็ว
โอ้โหโอ้โห จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วถึงยังวะโอ้โหได้
ใช่ ไม่ใช่ว่าพี่มีบล็อกที่แบบ drop มาบ้างเลย
โอ้โห ทิปพี่ยังไม่เห็นทิปเลยจริงๆนะ <laughs>
หนูกลับมาเกิดใหม่เนี่ยตรงเตียง
โอ้โหทุกคนนี่คืออะไรอ่ะเราต้องค่อยๆลงไปเหรอโอ้
นู่น
my god ทุกคนเห็นเหวยังถึงเหวยัง
หนูไม่เห็นอะไรเลย
หนูยังไม่เห็นอะไรเลยพี่โอ้
โอ้ my god เป็นไงวะเออโอ้โห
ตรงนี้ดี
ฮึบโอ้โห
ทำไมเตยอยู่นี่
ลงไปเอียงเออนี่ไงเจอน้ำ จมโอเค โอ้
หนูกำลังจะตามพี่ไปอีกไม่นานนี้
เออ ตามพี่ไปด้วยนะ
หมายถึง
อ่ะ
ฮึบ
ตามพี่ลงไปได้พี่เอออ๋อ
เอ้ย
เอ้าหนูพาเอ้า มันอ้ายหนูต้องเดินกลับไปไหม
หนูมาผิดทางใช่ไหมลูกพี่ก็ว่าแล้วลูกทำไมหนูไม่มาทางเหลืองเลยลูก <laughs> เออเออเทพเออเป็นไงบ้าง
โอ้ไม่ได้ทะลุปากนี่หวะเมื่อกี้เป็นแค่ฝัน
เธอมีที่เธอมีปักอยู่ที่ขานะฉันเห็นอ่ะ ที่มันจะมีเด้งออกมาน่ะ โอ้ยแมงมุมแมงแมงมุม
อ๋อ
ตอนนี้ตายไปสิบกว่ารอบแล้วค่ะตรงนั้นอะ
ลายต้น <laughs>
<laughs>
กันเลยพี่
พี่ควร พี่ควรทำยังไงดีนะกากาคือกะฮะเนี้ย
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอเคพี่พี่พี่รู้แล้วพี่คงจะต้องวางบล็อกและเดินต่อไป
เออไม่ไหว ใช่พี่ดูก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกันไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวจริงๆตกออกมานอกโลกแล้วลูกไม่ใช่พีพีกับโองี้
โอเคพี่พี่
<laughs> แล้วพี่ตอบบล็อกละบ๊ายบายเจอกัน
โอเค ต่อแล้วเออโอเค ไหนทิปทิปทิปอยู่ไหน
หนูอยู่ข้างพี่
เฮ้ยหนูผ่านมาได้ไงอ่ะเฮ้ยว้ายบ้าเอ้ย
อ่าพอดีหนูมีลูกเป็นแก๊ส
ทำไมเธอมีแต่แก๊สวะ
<chuckles>
แก๊สล้วนเลยเนี่ยฮะ
ตกใจเดียว อะไรแกน่ะ
ฮึด
ออกไปไกลๆเลยชีวิตอะ
ออกไปไกลๆโอ้จะได้เพชร
เฮ้ย
เยอะไปนะบางทีอ่ะเยอะไปนะเดี๋ยวไหมเก็บได้ไหมเอ้ยของเต็มอันนี้คืออะไรปลากัว อ่าปลากัวบ่อยั่นต่อทางเอา <laughs> ต่อทางแล้วกัน จะไปยังไงวะอีปลากัวเนี้ย โอ้โห
ให้โดดตามบล็อก glowstone ไปค่ะมันเป็นบล็อกหลงหุ่น
อ๋องี้นี่เองอ๋อโอเคพี่เข้าใจแล้วได้ได้เดี๋ยวพี่จะค่อยๆต่อไป
อีกมีตัวเดียวไม่พอใจ
โอ้ตายแล้ว
มีตัวเดียวไม่พอใจกันพวกเราเนี่ยคุณคุย
ขอ
ขอโทษ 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 กันตกใจนึกว่าซอมบี้
โอ้โหจะถึงอยู่แล้วโอ้โหไปยังไงวะเนี่ย
มีคนฆ่ากัน ทำไมฐานั้นมันเถื่อนจังเลย
พี่
ทำไมคู่นั้นเขาเขาโหดกันจังวะทิพย์เอ้ย
พี่ในอนาคตเราจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ขอโทษ
ไม่ไม่พี่จะไม่ฆ่าเราหรอกเชื่อพี่นะจริงๆเชื่อพี่เหอะ
ระเบิดระเบิดเลยฝั่งหนูเนี่ย
อ่า
อึบอึบเชื่อพี่เชื่อพี่พี่ไม่ทำร้ายใครจริงๆเอาแค่ตัวเองให้รอดก่อนตอนเนี้ย
อ่า ผมอยากบอกว่าผมกลับมาเกิดใหม่เลยแหละ
โอ้ ย ที่ที่ที่เดิมที่แรกเลยนะ
<chuckles> ไม่ทีแรกครับตรงกระจึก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 
อ๋อตัวกระจึกกระจึกเอ้ยพี่ถึงเส้นชัยแล้วโอ้
พี่เราฟ้องได้ตัวไหมมึงเหรอ
ย วินวินโอ้โหจุดแล้วจุดแล้วโป๊ะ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 ชนะโอ้โหจุดพลุสีเขียวชนะเออตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาคอยดูนะคะทุกคน
ไม่สิ
เอ๊ะ
ถึงกันครบหมดแล้วนั่นใจประตูทางออกกดจุดพลุก่อนจุดพลุจุดพลุจุดพลุสีตัวเองเร็ว
จะรอ
ไปจุดหลองจุดพลุสีตัวเองเออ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 
หนูไม่มีสีด้วยนะเพราะงั้นหนูจะ
นี่ไงหนูอยู่นี่หนูไม่ไม่มีทุกคนทิปชอบลืมสีทุกคน
เอ๊ะไม่มี
<chuckles>
ทิปชอบคิดว่าตัวเองเป็นสีเขียวอะทุกคน
ปกติถ้าเป็นสีอื่นหนูก็จะเป็นสีเขียว
เย้เอาทุกคนมากลับบ้านกันเถอะไปนะพร้อมนะพร้อมนะ เอานะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามวู้
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย